เฮ้ยสวยมาก
พระพี่นาง
สวย
ด้วยสายตามอง
สวยมากเลย
พระพี่นาง
สวยจริงๆด้วยเพคะองค์หญิง หลงไหลอ่ะ โอ้
เอ๊ะ
เชิญชม เชิญชม เฮ้ย
ตายไหม
เออเออ
หายไม่น่ารอดแล้ว
กูว่าเรียกหลวงพ่อเต็กตึงเหอะ กูว่าตาย
เดี๋ยว
ฮะ
มึงกินอะไรไปไหม
ตะโป
ฮะ
ใครมึงเนี่ย
ดาวยั่วไฟยิง
ฮะ
ดาวยั่ว
ดาวยั่วฝ่ายหญิง
เออ
กูนั่งดูมันมันจะเอาขวานจี้คอกูปะเนี่ย
ไม่หรอกจริงๆเขาเรียบร้อย
เหรอ
เออเขาเป็นคนเรียบร้อย
ลักษณะน่าจะโดนมาหลายอย่าง
ตา ตาเข้ากับชุดด้วย ตาสวยมาก
เฮ้ย ขวานนู่นไม่ เฮ้ย ปากมึงอยู่นี่นะนะปาก เออ เกินเกินก่อนนะ
สวยมากเลยสง่า
ไม่เห็นสวยเลยพระพี่นาง
สง่ามากวันเนี้ย
ไอ้ งำงอย จะปอยบวย
ลืมบอกไปดิรูปร่างมันดีหุ่นมันสวย
เออ
แต่เสียอย่างเดียวลิ้นไก่มันสั้น
เอาแล้วคนดูมันจะฟังกันรู้เรื่องเหรอ
ไม่เป็นไรฟังไม่รู้เรื่องเดี๋ยวแปลให้ฟัง
มึงแปลได้นะ
แปลได้ดิ
อ่าเดี๋ยวลองก่อนเที่ยว
เออ
ไปไป
นะ
อ่า
ไอ้ จะปอย ไอ้บอย บวย
ลิเกมึงหยาบคายปะเนี่ย
หยาบคายอะไรกัน
มึงแปลได้อะไรเขาบอก
เขาบอกว่าฉันเกิดมารูปร่างสวย
อ่า อ๋อ
อ่อน
ตะโอนตะโพน
เกิดมา บอยบวย
รูปร่างสวย
ใน บัดอวย อำยี
มึงแปลสิ
เมื่อคืนฉันนอนเห็นผี
อ่า
อ๋อเห็นผี
งาใจโอยมาปากี
รูปร่างหน้าตาไม่ค่อยดี
อ่า
ผีมันน่าเกลียด
ผีนะ
แอดคงงี้เอ้ยโบ
อะไรนะ
แต่เสียตรงที่ผีตาโบ
อ๋อผีตาโบ
งาโอ อแมมอแมมโบย
ผีตาโบ ออกมาพร่ำแพรมพร่ำแพรม
เออ
เอ็มไอเพียเอีย ว่าโอยไม่มี
ช่างหน้ากวงเหม็นผี
เฮียเฮียตาผีไป
ไอ้ หายวนเวียนอยู่กับผีเนี่ย
อะไรกัน
มึงไม่ไปเรื่องอื่นมาอีเวน
ก็มันฝันเห็นผี
จนหน้ากูจะเป็นผีแล้ว ผีห่าเลยหน้าเขียวจัง
สงสัยผ่านศึกมาเยอะ
ไอออน ออน ออนอัพ
อะ
นอนหลับ
อ๋อนอนหลับ
เออ
ออนอัพ
ฮะ
ออนจดตอนอีไม่เยอะวอนออนอัพ
อ๋อพรฮับ
เหี้ย
มึงมาคณะเดียวกันวะเนี่ย
ออนอัพออนอัพ
อ๋อ
ออนอัพเออออนอัพเอออ่ะ
ใช่
เฮีย
ชอบ
รู้เรื่องเลย
อ๋อ มันเป็นก้อนตับใช่ไหมลูก
นี่ว่าเอื้ออะไรอ่ะหรือว่า
ชื่อชื่ออะไร
ว่า
อ่า
เอาอวดสามร้อย
ตะกรวดสามร้อย
อ๋ออ๋ออ๋อเป็นเมียพี่ประเทศทองคนหนึ่ง
ไอ้รู้ได้ไงอ่ะ
ก็กูดูตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วเออ
นี่นี่เมียอวดสามร้อย นี่ว่ากันนะวนตัวมาโอ้ นี่กะกะโอ้ยนี่ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอา
กูอยากจะรู้ว่าพระเอกเนี่ยเขาหลงอีเหี้ยนี่ได้ไง
นี่ไงหลงตรงท่าทางบุคลิกเขา
หรอ
เขามีเสน่ห์
นี่ไม่เอา ป้า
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 อ๋อป้าเออ
ป้าเนี่ยเอาบัวมามามาอีอีอีป้า
ป้ามาหาม้า
มามาอี
เออ
เอบัวอีมาอี
ขี่ม้าเออขี่ม้ามาหาเมีย
อีมา ว่าเอฟออกไงเฮ้ย
พระเทพทอง
นี่โอ้ไป
อะไรนะกูฟังไม่ถนัด
นี่ไงบัวอามาโอเอออาอัว
เออเออ อืม
เออเนี่ยโอ้ ใจ
มึงมานั่งตรงกลางดิ
ทำไมกัน
หายนางเอก ไม่นั่งไป
นี่ออกอัวไง
เออ
ออกอัวมาหา
เออ
นี่บัวมานี่ นี่บอก
กูนั่งที่เดิมดีกว่า
ลิเกบ้าอะไรเหม็นจังเลย
บอกออกอัวมาออกอัว
อ๋อรอผัวมา
ออกอัวเอฟออกมา
นี่
เออเออรอ
พี่
ไม่สวยเลย
ผัวรอพระเทพทองมาหา
อ่า
เออ
สวยก็ไม่สวย